มีกัดครับกัดครับกัดครับโดนครับโดนโดนแล้วครับ โดนนะครับมาแล้วครับตัวแรก ลืมเอา ที่คีบปลามา เป็น เหยื่อเบบี้แรดนะครับผม7 กรัมนะครับตัวนี้ สีทองหัวแดงๆครับ แล้วก็คัน โซพาร่านะครับ เมเจอร์คาร์ฟอิจิครับผม อิจิ้งครับคันตกบึกนะครับเอามาตกปลา โอเคครับ เบบี้แรด7 กรัมนะครับ ตีลงไปครับผม ประมาณนี้ครับ ตีลงไปแล้วก็เคาะกัดแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับเห็นไหมครับคามือ โอ้โหโอ้โห สู้ครับสู้ครับ นี่ตัวที่3แล้วครับผม3ไม้ติดแล้วครับ ลืมเอาที่คีบปลามาครับ โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย พลาดเลยที่คีบปลาก็ลืมเอามา ใจเย็นๆ เนี่ยครับ กัด เข้าปากเต็มๆครับผม ที่คีบปลาก็ลืมเอามาโอ้ยเตรียมมาแล้วก็ลืมเอามา อันตรายครับใช้มือกด มีตัวกัดไหม ลองดูครับผม มีตัวการ์ดโดนครับ โดนครับเคาะสองทีสามทีโดนเลย เคาะแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยครับ กัดตอนที่เหยื่อโรยลงพื้นลงน้ำครับ ตอนที่เหยื่อกำลังจมครับโรยจมลง มาอีกแล้วครับ สงสัยต้องได้ใช้มือจับแล้วครับ เพราะว่า ลืมเอาที่คีบมาครับ ที่คีบอยู่ในรถ โอเคครับ สวยงาม เหยื่อชิคกาลี่ Baby Rat คัน Major Carp Sopara อีจิ้งนะครับ เป็นคันตกหมึก เอามาตก อาจีตก ไมโครสนุกมากครับผม โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
ได้แล้วครั้งหนึ่ง
ครับผม ได้อยู่ครับ